นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ รถยนต์ใหม่ที่เปิดตัวทุกวันนี้ หลายคันติดตั้งเบรกมือไฟฟ้า ซึ่งมาช่วยอำนวยความสะดวก แถมยังมีฟีเจอร์พ่วงมาอย่างระบบช่วยเหยียบเบรกว่าแต่ข้อดีข้อด้อยของระบบนี้มีอะไรบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยครับ เบรกมือ หนึ่งในอุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐานที่มีมานาน วิธีใช้งานดึงด้วยมือหรือกดด้วยเท้า แต่หลักการทำงานของมันเหมือนกันอย่างเดียวคือ ช่วยหยุดรถไม่ให้เคลื่อนที่ แม้จะจอดบนทางลาดชันก็ตาม ทั้งนี้ยุคสมัยที่เปลี่ยน รถสมัยใหม่เริ่มมีการติดตั้งเบรกมือไฟฟ้า ซึ่งผู้รับชมหลายคนคงเคยสัมผัสกันมาบ้างแล้วและในวันนี้เราจึงจะนำมาเสนอถึงข้อดีและข้อด้อยของเจ้าอุปกรณ์นี้ว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่ง กดครั้งเดียวแรงเบรกเต็มที่ หากเป็นเบรกมือแบบดึงคันโยก หรือจะต้องเหยียบลงไป ระบบเบรกเก่าอาศัยแรงกระทำโดยผู้ขับขี่ ในการสร้างแรงเบรกในระบบ เช่น ดึงขึ้นหนึ่งครั้งรถก็จะหยุดอยู่กับที่ แต่ถ้าทางที่จอดรถไม่เรียบ ก็อาจจะมีการไหลต่อจนต้องดึงเบรกมือขึ้นจนสุด กลับกันถ้าเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า ผู้ขับขี่เพียงกดปุ่มให้ตัวระบบทำงาน จากนั้นรถของคุณจะถูกหยุดนิ่งด้วยแรงกระทำสูงสุด ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดการไหลหรือเคลื่อนที่แต่อย่างใด ข้อนี้ช่วยให้เกิดทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้งาน สอง หมดปัญหาลืมปลดเบรกมือ ใครก็ตามที่ขับรถ เราเชื่อว่าคุณต้องเจอปัญหาลืมปลดเบรกมือลงบ้าง บางคนอาจจะดึงเบรกมือไว้เพียงนิดหน่อย ประกอบกับไม่ได้สังเกตว่าไฟเตือนโชว์อยู่ ก็อาจจะมีบางครั้งที่ขับรถออกไป โดยไม่รู้สึกว่ารถหนืด เพราะลืมปลดเบรกมือ อย่างไรก็ตาม รถใหม่มักมีเสียงเตือน หากผู้ขับขี่ลืมปลดเบรกขณะรถวิ่ง ทว่าท้ายที่สุดก็ต้องเอาลงด้วยตนเองอยู่ดี ปัญหานี้จะหมดไปทันทีเมื่อคุณใช้รถที่มีเบรกมือไฟฟ้า เพราะทันทีที่คุณเริ่มใส่เกียร์ D หรือ R พร้อมกับเหยียบคันเร่ง เบรกมือไฟฟ้าก็จะทำงานปลดให้อัตโนมัติ ผู้ขับขี่ไม่ต้องก้มหน้าก้มตาลงมามองว่าตนเองลืมเอาเบรกมือลงแล้วหรือยัง สาม เบรกมือไฟฟ้า มาพร้อมระบบช่วยเหยียบเบรก โดยปกติแล้วรถที่ติดตั้งเบรกมือไฟฟ้า มักมาพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่าง ระบบช่วยเหยียบเบรก หรือที่เรียกว่า Auto Hold Brake Hold ซึ่งจะทำงานก็ต่อเมื่อผู้ขับขี่กดปุ่ม จากนั้นเมื่อขับไปแล้วเหยียบเบรกจนรถหยุดนิ่ง ระบบจะทำการเหยียบเบรกค้างไว้ให้เอง ซึ่งจะช่วยให้คนขับลดความเมื่อยล้าเมื่อเจอสภาวะจราจรติดขัดได้ดีเลยทีเดียว มาถึงข้อด้อยกันบ้างครับ หนึ่ง ใครที่มีรถหลายคันอาจจะเผลอลืมปรับตัว กรณีที่มีรถหลายคันอยู่ในบ้าน แล้วต้องสลับไปมาระหว่างรถ เบรกมือปกติหรือเบรกไฟฟ้า บ้างก็ต้องเดินทางบ่อย แล้วเช่ารถที่มีระบบเบรกมือไฟฟ้า บางครั้งจะเกิดปัญหาลืมตัว ทำเหมือนเดิม ด้วยความเคยชิน เช่น ออกตัวทันทีโดยไม่ได้ระมัดระวังสิ่งรอบข้าง ไปจนถึงเผลอปล่อยเบรก ออกตอนรถติดไฟแดง เพราะคิดว่ามีระบบช่วยเบรก ทางที่ดีที่สุดคือต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่ารถที่ขับนั้นมีระบบเบรกมือไหม เพื่อการใช้รถอย่างถูกต้องปลอดภัยต่อทั้งตัวเองและผู้อื่นบนท้องถนน สอง ระบบเบรกมือไฟฟ้าหากเสียขึ้นมา อาจจะเสียเงินหรือซ่อมยากกว่า แน่นอนว่าระบบเบรกมือไฟฟ้ากับระบบช่วยเหยียบเบรกอำนวยความสะดวกอย่างสูงสุดให้ผู้ที่ใช้งานรถยนต์คันนั้นๆ แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งระบบเกิดขัดข้องหรือเสียขึ้นมา ค่าใช้จ่ายในการซ่อมหรือการวินิจฉัยแก้ปัญหา อาจกินเวลามากกว่า เพราะถ้าเป็นเบรกมือปกติที่ทำงานด้วยระบบกลไก การไล่เช็คความผิดพลาดสามารถทำได้อย่างง่าย แถมไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมแซมสูง เราหวังว่าบทความนี้จะช่วยให้ผู้อ่านเห็นถึงข้อดีข้อด้อยของระบบเบรกมือไฟฟ้า เนื่องจากรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวต่อจากนี้ จะเต็มไปด้วยระบบดังกล่าว ดังนั้นถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานของเบรกมือไฟฟ้า คุณก็จะสามารถใช้รถได้อย่างปลอดภัยทุกที่ทุกเวลา